นี่ผมพามาดูบรรยากาศข้างในนะครับ คนเยอะมาก
พี่เขามีการ combo อ่ะ
สวัสดีครับผม ItsPattoTime นะครับแล้ววันนี้คุณก็อยู่ใน vlog นะครับ season ที่2 episode ที่4นะ หลังจากที่เราดู 3.2 ไปนะครับวันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงแล้วคือวันนี้มันเป็นวันรับน้องรวมนะครับของปี1นะฮะผมปี 2 ไม่มีสิทธิ์ เศร้าอีกแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับมันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมสามารถพาทุกๆคนไปดูได้นะครับว่ารับน้องเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับอ่ะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ vlog นี้นอกจากจะเป็นแบบว่าพาทุกคนไปชมรับน้องเนี่ยก็ยังมา พาทุกๆคนมาดู routine วันหยุดของผมด้วยว่า ในวันหยุดผมทำอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วนะครับ จริงๆผมอัพไอ้นี่อยู่นะครับ อัพตัวPatto's Diary episode ที่ 3.2 ไปนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูตรงตัว i ตรงนี้ได้นะ tie-in อีกแล้ว <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้กินอะไรเลยนะฮะไป let's go โอเคนะครับ เราเปลี่ยนแผนไม่นิดหน่อยนะครับ เปลี่ยนเยอะเลย ก็เท่าที่ผมไปดูมานะครับ ก็คือว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงกินข้าวอยู่ นะครับ แล้วตรงโรงอาหารพิชรัตน์ก็คือเป็นพื้นที่กินข้าวสำหรับแบบว่ารุ่นน้องที่แบบว่ามารับน้องในวันนี้นะครับ เท่าที่ผมดูนะ งานมันก็เงียบๆไม่ค่อยจะมีแบบว่า ตีกลองตีอะไรกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันจะมีคอนเสิร์ตตรง อินดี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพาทุกคนไปดูเหมือนกันนะฮะ แต่ตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปเต็นท์เขียวก่อนสถานที่ที่ผมเคยครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้จัก วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูไป let's go
กิน เรียบร้อย <laughs> กินหมดอย่างรวดเร็วนะครับ กินหมดอย่างรวดเร็วนะครับไปเดี๋ยวเรากลับมาหาอะไรดีกว่า let's go ฮะ
กินข้าวเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมผมว่าผมจะไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน ร้อน ลืมบอกทุกคนนะฮะตอนนี้เราอยู่ในเกมโดมิโนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับคุณแบมจาก episode ที่3นะ 3.1 นะฮะแล้วก็นอแน่นะครับ
จวบยับค่ะ
จั่ว ไม่มีอ่ะ
มาถึงก็ไม่มีเลย
โอเค ไม่มีเอาแล้วมีเปล่ามีเปล่า เอ้ยเอาต่อด้วย <laughs> และนี่ก็คือเกมโดมิโนนะฮะ ไปครับว่างๆไปดูคอนเสิร์ตกันดีกว่า <laughs> เอ <laughs> แต่เราไม่ใส่สีดำไงเพราะเราไม่ใช่รุ่นน้อง เราเป็นปีสองที่ถูกทิ้งนะฮะดราม่าแน่ช็อตนี้ <laughs> คนเยอะแยะไปหมดเลย นี่ ครับคนเยอะมาก
Meanwhile.
นี่ผมพามาดูบรรยากาศข้างในนะครับคนเยอะมาก ก็ประมาณนี้เลยนะบรรยากาศข้างใน
เลยค่ะพี่ไข่มุก
จริงค่ะ เพื่อต้อนรับน้องๆเฟรชชี่เนาะอยากให้มาร่วมกิจกรรมด้วยกัน
แล้ว ใช่ค่ะ
เฟชชี่นี่ไม่ใช่เฟชชี่นะฮะปีสอง
น้องๆเฟชชี่นะคะวันนี้ตอนนี้น้อง
คำพูดที่ดีจากเธอ กับการกระทำที่เธอมันมองต่างไป เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นโชคดีกว่าใคร เกิดขึ้นได้ไง
คำเตือน footage ที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับจะเป็น footage ที่เป็นคอนเสิร์ตซะส่วนใหญ่ดังนั้นเนี่ยคลิปหลังๆนะครับจะมีเสียงที่ดังมากแล้วก็อาจจะมีแสงแฟลชนะฮะอาจจะส่องตายังไงก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคำเตือนไว้ด้านหน้านะครับก่อนที่จะมีแสงแฟลชขึ้น รับชมกันต่อได้เลย
แต่เราไม่มีทางรู้เลยนะฮะว่า คนคนนั้นจะหล่นหายไปจากชีวิตเราเมื่อไหร่นะฮะ ในวันนี้ที่คนคนนั้นยังอยู่ข้างๆทุกคนนะฮะ อย่าลืม ดูแลเขาด้วยใจที่อ่อนโยนนะฮะ เปรียบเสมือนเขาเป็นของขวัญที่คุณไม่มีวันหาที่ไหนได้อีกแล้ว ช่วยกันร้องเพลงนี้ให้ดังๆนะครับ เจ้าเรือไปซื้อเป๊ปซี่เจ้าเรือไปซื้อเป๊ปซี่ขอเชิญเป๊ปซี่ลุกขึ้นมาเจ้าไป เจ้ามาเจ้าจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนเจ้า เจ้ามาเจ้าจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนเจ้าเจ้าเรือไปซื้อ พวกเราทำเป็นกับผมไว้เจอกันใหม่ฮะ
เอาละครับ ตอนนี้วงแรกก็จบไปแล้วนะฮะ นี่ครับอยู่กับทุกคนเลยนะครับ <laughs> อะไร โอเค พูดอะไรต่อ
สวัสดีค่ะ วงอะไรวงอะไรพี่ดูเมื่อกี้
วงเมื่อกี้ชื่อว่าวงอันคอนเบนนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับ แต่อย่าลืมติดตามช่องผมด้วย
ศิลปากรค่ะ
ไปนานเท่าไร เหมือนใจฉันยังไม่เปลี่ยน แค่ยังอยากรู้ว่าเธอจะทำอะไรไหม สวัสดีครับผมมาร์คทัชพล ไปบอกว่า I love you แต่ติดที่ฉันคงอายนะดูไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงให้คู่ชักช้าเดี๋ยวคนนั้นไปยืนนะดูเอาไงดี
ที่รักจะโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้เธอต้องตาลอย ใจ ร้อนสุดที่รักจะโทรมา ปวดคอไหมถามก่อน นี่นะฮะ อยู่ข้างหลังไม่ทักด้วย โอ้บีบีกับไมซังนะฮะ จู่ๆไฟก็ดับครับท่านผู้ชม รักจริงๆเจ้ารักจริงๆ
โจโจไปก็ดับ เฮ้ยจริง โอ้ my god
ตั้งใจว่าดับเมื่อกี้อ่ะ
เหนื่อยเลย
แต่เมื่อกี้น่ารักมากเขา
เออ แล้วเมื่อกี้ทุกคนก็คือต้องสดกันต่อเลยนะท่านผู้ชมนะ โอ้ my god ยกหน่อยยกหน่อยพี่พี
ทิ้งท้ายไปด้วยเพลงนี้นะคะทุกคน หวังว่าโอกาสหน้าเราจะเจอกันอีกนะคะ
โอเค นี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด sub แล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ผู้หญิงแอบถ่ายครับ ผู้หญิงแอบถ่าย เตรียมท่ารอแล้วนะ